สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนพารวยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ กับ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ 12 นะคะ เดือน 8 ปี 64 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 12 นะคะ ก็มาสรุปวันที่ 9 ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชม อย่างมีสตินะคะ ก็เมื่องวดวันที่ 9 นะคะแอดก็ให้เม็ดเดียวแล้วก็ชุดวินนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็ชุดวินนะคะ เม็ดเดียวก็มานะคะ แนวทางมาตัวไหนเนาะมา2 2 3 6 0 5 3ก็2 3ตัวก็053นะคะ053งวดนี้ชุดวินไม่มาบนนะคะ มาล่างเนาะ มา60นะคะ แอดก็ให้เด่นที่6นะคะ วิ่งรูดที่6มาตรงๆนะคะ60ตรงๆเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ ท่านไหนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะ ก็ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นในงวดวันที่12นะคะ วันนี้แอดจะมาลง วันนี้ก็จะมีชุด ก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะคะแอดก็จะลงให้เหมือนเดิม เม็ดเดียวแล้วก็ชุดวินนะคะบางท่านที่โชคดีเนาะ งวดก่อนนู้นจับชุดวินได้3ตัวนะคะ ได้2เด้งไปเลยนะคะ เพราะว่าแอดลงให้แค่5ตัวนะคะ จะจับง่ายนะคะ5ตัวก็จะไม่เยอะ แต่ถ้า6ตัว7ตัวก็ถ้าจับขยายออกไปก็จะหลายชุดนี่5ตัวก็มีลุ้นนะคะ แต่งวดนี้มาแต่0เนาะ0กับ ถ้า4ตัวก็06เนาะ ก็ได้แค่2ตัวนะคะ2ตัวล่างนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยังมาอยู่ดีกว่าไม่มาเลยนะคะ2ตัวล่างก็ยังดีกว่าไม่มาเลยสักชุดนะคะ ก็ขอให้มาอย่างนี้เรื่อยๆเนาะให้พี่น้อง FC เราได้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ สำหรับชุดวินนะคะ ตัวที่มาก็คือมี0นะคะ แล้วก็มี6 มี2ตัวเท่านั้นที่มานะคะ ไม่มา3ตัว ก็ยังดีตัวรูดยังมานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีก็รอลุ้นในงวดวันที่12นะคะก็ ไปตามรับชมรับฟังในงวดวันที่12กันต่อเลยนะคะ สำหรับวันที่12นะคะแอดจะลงให้ตรงนี้เลยเนาะ12เดือน8นะคะปี64นะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนา ก็1เม็ดเดียวอะแอดไม่ลงให้เยอะเม็ดเดียวถ้ามาก็คือมานะคะถ้าหลุดก็คือหลุดก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ หรือว่าใครจะชอบชุดวินชุดวินก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ชุดวินก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ เด่นนะคะก็วิ่งได้รูดได้สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียว ก็ในใจที่จริงก็มีหลายตัวอยู่นะตัวเด่นในใจอ่ะมีอยู่2-3ตัวมี3ตัวในใจอ่ะ แต่ว่าแอดจะเลือกมาถูกตัวหรือเปล่าแค่นั้นนะคะแต่แอดจะลงชุดวินให้ด้วย ว่าแอดจะเลือกตัวเดียวเม็ดเดียวมาฝากพี่ฝากน้องได้ ถูกตัวหรือเปล่านะคะ สำหรับชุดวินวันนี้นะคะ ก็จะลงให้5ตัวเหมือนเดิมนะคะ ไม่แน่ก็อาจจะมีเบิ้ลก็เป็นไปได้นะคะก็จะลงกันเบิ้ลไว้ด้วยเนาะ มี7นะคะมี2มี0นะคะมี8มี3นะคะสำหรับชุดวินนะคะ ก็ไปจับเองได้เลยนะคะชุดวิน3ตัว4ตัวนะคะ4ตัว5ตัวแอดก็ให้ตัวนี้ไปเลย7 2 0เอาแอดจับให้ได้4ตัวนะ3ตัวไปจับเองนะคะ 7203แล้วก็2083อันนี้แอดให้เบิ้ลนะคะ3ตัวไปจับเองนะคะ กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลเนาะ เบิ้ลก็จะให้33 88เบิ้ลก็ให้แค่2ชุดนะคะที่จริงก็มีหลายชุดอยู่แต่แอดเอาแค่ตัวใน เอาแค่ในตัวเด่นเท่านั้นนะคะลงให้ แล้วก็ ให้3ตัวชอบชุดนี้เนาะ083สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียว แอดให้รูด8นะคะ80นะคะ81 82นะคะเดี๋ยวก็จะเน้นตัวเจาะให้นะคะงวดที่แล้ว ที่ผ่านมาที่ลงให้เม็ดเดียวก็จะเน้นตัวเจาะให้ก็มาทุกรอบนะคะที่แอดลงไปให้เนาะ83นะคะ84 85 86 87นะคะ88นะคะ89คู่นี้ก็ชอบนะคะ89 88 83นะคะ81 87นะคะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ หรือว่าใครจะชอบชุดวินนะคะจับชุดวินก็ได้เลยนะคะ ชุดวินก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะคะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ2ตัวบนล่างนะคะชุดวิน82นะคะ เน้นให้แค่นี้เนาะตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มานะคะก็ตัวเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ